นอน ไล่หน่อยไล่หน่อย ไล่ขยี้ทั้งวัน <laughs> สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะดูนี่ก่อนดีกว่านี่วัยรุ่น วัยรุ่นมาหลายวันละ น่าจะโดนไปหลายตังค์ นี่เดี๋ยวรอดูวันนี้สองคนนี้รถหล่อมากครับ สวัสดีครับทุกคน จัดกันไปรัวๆครับกับวัยรุ่นทรงเอ เทาลัมโบโคตรจะหล่อโคตรจะเฟี้ยว นี่เลย เดี๋ยวก็กำลังที่จะใส่ฝาครับ กำลังใส่ฝาทรงเอครับวันนี้ วันนี้มีจัดหนักจัดเต็มครับทุกคนสวัสดีครับนะสวัสดี นี่ครับก็เป็นตัวเทาแลมโบครับ เทาแลมโบเฮ้ยเทาแลมโบกำลังมา ขอดูใต้ท้องรถหน่อยครับเหลือเยอะไหมโอ้โหพี่เอ้ย เนี่ยก็ประมาณเนี้ยครับเนี่ยครับหน้าสองหลังสี่นะเป็นตัวเตี้ยนะสเต็ปรถตัวเตี้ยนะหน้าสองหลังสี่ นี่ครับนี่เลยตัวเตี้ยเทาแลมโบครับก็กำลังใส่ฝากระโปรงอยู่ครับมา พาดูครับพาดูพาดูพาดูงานวันอาทิตย์ครับวันนี้อากาศไม่ร้อนครับ ลำนี้ครับ ถอดประตูแล้วครับทุกคนนี่ถอดประตูแล้วนะ ลำนี้ทุกคนจะเจอแพนด้าแน่นอนครับกับตัวสีส้ม เดี๋ยวเจอเทาเอ่อเดี๋ยวเจอแพนด้า อ่าเป็นฝาน้าทั้งลำนะครับ ฝาน้าทั้งลำเลยนะครับลำนี้นะคอยดูครับคอยดูคอยดูนี่ครับนี่เลย เดี๋ยวลำนี้นะจะจัดหนักจัดเต็มนะครับเดี๋ยว น้าก็จะรีวิวแล้วก็จะถือทำคลิปให้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคน โอ้โหคันนี้ เต็ม หมกหมกอะหมกปะ หมกนี่ครับหมกอุ้ย นี่เลย อัตบูต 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 จัดเต็มครับนี่วัยรุ่น นี่เลยคันนี้น่าจะมาหลายวันแล้วครับ จัดเบาะไปด้วย นี่จัดเบาะไปด้วยแล้วก็จะไปเติมเครื่องเสียงมานะ เติมเครื่องเสียงมาน่าจะโดนไปเจ็ดหมื่นบอกก็แวะมาหาน้าอีกโดนแสนกว่ามันกลับบ้านตัวเบาแน่เลย นี่ครับ จูนอยู่ครับลำนี้ก็นี่เลยครับวัยรุ่นทรงเอ นี่ครับวัยรุ่นทรงเอ บอกได้เลยครับว่าออกทั้งวันครับ ของดีมีมาตรฐานครับ ของดีมาตรฐานแน่นอน อันนี้ใส่ใส่ตัวไอ้ shift light เหรอ วัดบูธใช่ไหม อ่าวัดบูธนี่ครับดิฟฟุงดิฟฟี่จัดเต็มครับเบาะ Recaro ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะทุกคนด้วยครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับใครที่ ไม่ได้ทำงานก็นอนอยู่บ้านเดี๋ยวน้าก็จะพาดูรถครับโอ้โหนี่นะครับ นี่เลยวันแรกก็ลื้อๆแบบนี้เลยครับจากพี่ฝ้ายครับอีซูซุอึ้งวันไต ท่าพระ นี่ครับใหม่จริงๆครับใหม่ๆสดๆแบบนี้ ที่นครศรีที่นครศรีนะฮะนครศรีมีเก่งการยางนะครับ มีเก่งการยาง ที่อ่า สุราษฎร์มีภูมิดวงนะครับฝากระโปรงแบรนด์นะครับราคาเดียวกันไปได้เลยครับ ไปได้เลยครับราคาเดียวกันนครศรีเก่งการยางนะครับ พรหมคีรีนะถ้านะจำไม่ผิดนะแต่เบิร์ดภูมิดวงอยู่ที่สุราษฎร์เลยครับ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดครับหล่อจัดประหลัดบอกแน่นอน นี่แล้วโหรถป๋าคนหล่อเลยว่ะ ป๋ามากับลูกนะป๋าสั่งลุย ป๋าบอกเอาอย่างเดียวเลย <laughs> ป๋าบอกเอาอย่างเดียวเลยใส่ใส่เออแน่นอน นี่ครับล้อที อี โปรแม็ก ยาง Nitto S อ่ะพี่ถ้ายาง Nitto S น่าอยู่มันสี่หมื่นหกครับ สี่หมื่นหก นี่นะครับบอกเลยใส่น็อตสี่ตัวกดเป๊ะบอกได้เลยครับนี่ครับอ่า นี่ นี่ป๋า ป๋านี่ไงป๋าของเจงป๋าสวัสดีเออป๋านี่ เอฟ ซี ผมเปล่า เออ ใช่ไหม ลุงชายดูตลอด ต้องร้านกมลการยางใช่ไหมป๋า นี่ นี่ นี่ครับ นี่เลยรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่บอกต้อง บอกให้รุ่นใหญ่ท่อเม้งซังนะเออเม้งซังเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะทุกคนฟังเสียงหน่อย เบนเทน อ่าไปดูทรงหน่อยถอยรถดูทรงหน่อย ติด Defi เท่าไหร่ครับติด Defi น่าอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ครับถ้าเป็นรุ่น เอ วัน นะครับ ห้าพันเก้าร้อย มี ห้าพันเก้าร้อย มี หกพันเก้าร้อย มี แปดพันห้าร้อย ครับถ้าตัว แปดพันห้าร้อย ก็ไม่ตัดต่อสายไฟ โอ้โหเสียงแน่นที่เผงเลย นี่ครับนี่เลยครับหล่อหล่อครับหล่อจริงหล่อจริงๆเทาเลมโบ หน้าสองหลังสี่นะครับนะเดี๋ยวจะบอกให้ทุกคนนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวแปดนิ้วครึ่งนะ อาร์ อี แปดนิ้วครึ่ง แปดนิ้วครึ่ง อาร์ อี แปดนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวลำนี้นะจะบอกโปรนะเผื่อทุกคนอยากได้นะครับ ล้อยางนะฮะลำนี้ เอาไป สองหมื่นสามพัน พอ นี่ครับ อาร์ อี ครับควบยางไทยสโตนนะฮะตัวนี้นะ ล้อยาง สองหมื่นสามพัน พอ ฝาครอบกระจกนะฝาครอบกระจก สองพันเจ็ดร้อย บาทครับทุกคน นี่ครับ หล่อๆต้องแบบนี้ครับทรง A วัยรุ่นทรง A นี่เลย ติด Defi เท่าไหร่ครับติด Defi น่าจะอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ครับรุ่น เอ วัน นะครับทุกคนรุ่น เอ วัน มาเดี๋ยวพาไปดูรถอันนี้ก็รอจัดเต็มครับเอ้านี่ก็อีกคันหนึ่งครับโคตรหล่อเลย เออทรงเดียวกันว่าสายเตี้ยทั้งนั้นเลย นี่เลย เอฟ ซี ละลี นี่เลยครับ หล่อหล่อจัด ฮะ มันจะใส่ทรง เอ ใช่ไหมโอ้โหเว้ยเข้าแถวใส่ทรง เอ ครับ แน่นอนจริงนะครับบอกได้เลยของดีการันตีครับลำนี้ก็เป็น เอฟ ซี เมืองกาญนะฮะ เอฟ ซี เมืองกาญนะทุกคน นี่โหลดสองห้าขับนิ่มไหม แน่นอนใช่ไหม
ครับผมแน่นอนครับนิ่มแน่นอนครับ
เออเฮ้ยโชว์เสื้อหน่อยนี่เออนี่โชว์เสื้อหน่อยรู้สึกว่าของเรานี่จะเป็นลำที่สองนะที่ได้สติกเกอร์นะตัวใหม่อ่าลายเซ็นครับตัวนี้ครับพรีเมียมแน่นอนครับอ่ะ นี่เลยครับนี่เลย เดี๋ยวนะให้ดูนะครับ นี่เลยนี่เลยอ่า ลำนี้ก็คือแปลงดุมหน้าหลังเดี๋ยวจะใส่ฝาทรง เอ ด้วย ใช่ไหมอ่านี่ครับก็เป็นตัว อ่า ดี วัน ดี วัน เอฟ ซี ยังคิงโหลด ตอนนี้โหลดสองห้านะครับทุกคนสองห้า นี่ครับจบหล่อ สวัสดีครับนะ เอฟ ซี จากบุรีรัมย์สวัสดีทุกคนด้วยนะครับลำนี้ก็โหลดย้ายหนาบครับ โหลดย้ายหนาบครับลำนี้อยุธยา ยุทธยา ออกรถกับน้าแต่งได้ไหมแต่งครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหลังไลฟ์นี่โทรหาน้าเลยครับเดี๋ยวน้าจะมีเซลล์ให้ครับเดี๋ยวน้าจะมีเซลล์ที่แบบ เทพๆให้เลย ขอดูคันขาวครับโอ้โหมีแต่เขามีแต่คันขาวอ่ะทุกคน มีแต่คันขาวอ่ะเออ มีแต่คันขาวอ่ะนี่เลยครับ ชลบุรีอยากได้ฝามีครับ ฝาท้ายมีครับชลบุรีน่าจะเป็น ตัวแทนนะน่าจะมีอยู่เป็นล้านศรัทธาล้อซิ่งนะครับทุกคน เอฟ ซี บึงกลุ่มครับได้เลยครับ มาดูรถกันหล่อๆครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เมื่อกี้ ล่มๆตอนนี้ร้อนละ ใส่ฝาใช่ปะ ใส่ฝาใช่ปะ วัยรุ่นทรงเอ แน่นอนนี่เลยครับ เดี๋ยวรอใส่แป๊บนึงสตาร์ทรถให้เมียมึงหน่อยดิเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันไม่จ่ายตังค์ นี่ครับนี่เลยจบหล่อครับหล่อๆทั้งนั้นเลย เลนโซ่ turn ได้ครับทุกคน turn ได้ครับ turn ได้ครับ ฝาปาเจโร่นะยังไม่ทำครับใจเย็นนิดนึงครับตอนนี้นะมีแต่รีโวกับ All New สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง ก็จะเป็นฝาตัวเดียวกันนะครับทุกคน นี่ครับ อ่ะให้ดูความฉ่ำครับเวลาโดนแดดแล้วสวยไหมครับ อ่านี่ครับอ่ะอ่านะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวนะขอถ่ายรูปคันนี้นะถ่ายรูปคันนี้เดี๋ยวนะจะทำคลิปด้วยนะครับก็ ฝากติดตามน้าด้วยนะครับก็ ใครที่จะเข้ามาคือน้าว่าอยู่ตรงนี้ก็คือน่าจะไม่นานนะไม่นาน ไม่นานแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวลำนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวน้าก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่า อ่าสีส้มโหลดย้ายแหนบ แพนด้าทั้งลำว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเย็นๆเรามาติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวน้าจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับ อ่านี่ครับโอเคนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้าจะมาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนะครับสวัสดีครับ